ประวัติของผู้กองแพรวค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปติดตามนะคะสำหรับเธอคนนี้ ผู้กองแพรวหลานท่านเรวัตร้อยตำรวจเอกหญิง พิชยากรสุขทวี สวยเก่งครบในคนเดียวค่ะ ตำรวจสวยเก่งในคลิปสอนยิงปืนสุดไวรัลช่วงนี้นะคะ ชื่อของพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดถูกพูดถึงอย่างมากในออนไลน์ค่ะ หลังจากที่ความเห็นที่น่าสนใจหลายต่อหลายครั้งเกี่ยวกับคดีกำนันนก อีกหนึ่งคนที่ถูกพูดถึงตามมาค่ะ หลังจากการแชร์คลิปของพลตำรวจโทเรวัตนั่นก็คือการสอนหลานสาวคนสวยใส่ชุดเดรสสวยงาม ยิงปืนในสนามซ้อม ซึ่งสาวสวยคนนั้นก็คือผู้กองแพรวค่ะ ร้อยตำรวจเอกหญิง พิชยากรสุขทวี ซึ่งในครั้งนี้ก็ทำให้เราได้เห็นว่าโอ้โห เธอนั้นทั้งเก่งสวยครบเครื่องค่ะ สำหรับผู้กองแพรวแล้วนะคะ เธอเกิดวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันเธออายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ เป็นหลานสาวของพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษร อดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะ เธอเติบโตในครอบครัวที่รับราชการครู อาศัยอยู่จังหวัดเชียงรายค่ะ จบการศึกษาจากโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม เอกอังกฤษ ญี่ปุ่น เป็นเด็กกิจกรรมของโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นทั้งดรัมเมเยอร์ เชียร์ลีดเดอร์ ในระดับอุดมศึกษาเองนั้นนะคะ เธอก็จบมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ คณะนิเทศศาสตร์ เอกโฆษณา ปีสี่ ก็ได้มีแบบประสบการณ์ในการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยวิศวกร กราฟิกดีไซน์ หลังจากจบเอง ทางครอบครัวอยากให้รับราชการตำรวจค่ะ คุณลุงเรวัตแพรวก็จึงส่งเข้าไปสอบตำรวจ ได้รับยศสิบตำรวจตรี รับตำแหน่งผบ.หมู่ฝ่ายยุทธศาสตร์ กองบังคับการอำนวยการ กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนั่นเองค่ะ จากนั้นเธอก็เข้าอบรมชั้นสัญญาบัตรจบรั้วสามพาน ในรุ่นกศสี่สอง เข้าปฏิบัติหน้าที่รองสารวัตร กองกำกับการสนับสนุน กองบังคับการปราบปราม ต้องบอกว่าโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยละค่ะ